มาติดตามรอบวันทันเหตุการณ์กันต่อค่ะ ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยออกมาระบุนะคะว่ารับไม่ได้กับผลการสำรวจที่ระบุว่าเด็กรุ่นใหม่นั้นยอมรับได้กับการคอร์รัปชันหากว่าตัวเองได้ประโยชน์ ซึ่งก็จะมีการนัดภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน ยี่สิบสาม องค์กร หารือในเรื่องนี้ในวันที่ สาม สิงหาคมค่ะ ขณะเดียวกันก็ระบุด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยนั้นควรจะเลิกไหว้คนดี ควรจะเลิกไหว้คนรวยแต่ว่าเป็นคนที่โกงค่ะ
ที่ที่เรียน
นายดุสิต นนทนาครประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะประธานภาคีเครือข่ายการต่อต้านคอร์รัปชัน
ถ้าทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบภายในห้าเดือนก็คือภายในสิ้นพฤษภาคม ผมเชื่อว่านักธุรกิจ
ยี่สิบสามองค์กรบอกว่า
นักลงทุนไม่ว่าจะเป็น
ภาพลักษณ์ของประเทศไทยต่อนักลงทุนพบว่ามีความเชื่อมั่นจากทั้งญี่ปุ่น
ชาว
จีน และประเทศในแถบยุโรป แต่ว่ายังมีอุปสรรคที่สำคัญค่ะที่ฉุดความเชื่อมั่นด้านการลงทุนเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันล่าสุดผลการสำรวจของ เอ บี เอ ซี Poll นั้นออกมาระบุว่า หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับได้ถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันแล้วทำให้ชาติรุ่งเรืองและตนเองได้ประโยชน์ ขณะที่ยอมรับไม่ได้นั้นมีเพียง สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน่าอันตรายมาก โดยการยอมรับการโกงกินได้ขอให้ตัวเองได้ประโยชน์นั้นเป็นความเห็นแก่ตัวของคนในชาติ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะคือกลุ่มที่ไม่ยอมรับการโกงกินส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนชราและสูงวัยถึง ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนรุ่นใหม่ที่เป็นอนาคตของชาติยอมรับได้ที่จะให้มีการโกงกินเกิดขึ้น เพราะไทยมีผู้ใหญ่ชั่วๆเป็นตัวอย่างให้เห็นมาก เมื่อโกงชาติมาแล้วก็ยังมีคนยกย่องกราบไหว้ ซึ่งเห็นว่าควรจะหยุดไหว้คนรวยแต่โกงชาติได้แล้ว ไม่เช่นนั้นอนาคตไทยคงจะต้องเตรียมตัวสิ้นชาติในเร็ววันนี้ นายดุสิตระบุด้วยค่ะว่าการประชุมภาคีเครือข่ายในวันที่ สาม สิงหาคมนี้จะหารือเพื่อปรับมาตรการที่จะต้องเข้มข้นมากขึ้น เพื่อนำไปสู่เป้าหมายการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของสังคมไทยค่ะ
ครับซึ่งทางคุณดุสิตยังได้บอกเพิ่มเติมนะครับว่ารัฐบาลที่ฉลาดจะต้องรับฟังความเห็นของภาคเอกชนเพราะว่ารัฐบาลไม่สามารถทำงานคนเดียวและถ้ารัฐบาลดำเนินการตามความเห็นของภาคเอกชนก็จะส่งผลดีต่อประชาชนด้วย โดยรัฐบาลควรนำเสนอของทางข้อเสนอของทางคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรใส่ไว้ในนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีควรเป็นผู้เสียสละไม่ใช่เข้ามากอบโกยประโยชน์ส่วนตัว
ด้านนายแมทธิว เวอร์กิส นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารโลกกล่าวค่ะว่าไทยนั้นนับเป็นประเทศที่น่าลงทุนแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย แต่ระบบการศึกษาของไทยยังก้าวได้ช้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ทำให้นักศึกษาจบใหม่นั้นไม่มีงานทำและไม่สอดรับกับความต้องการแรงงาน ดังนั้นรัฐบาลควรจะต้องเร่งพัฒนาแรงงานที่ต้องเน้นทักษะฝีมือ โดยจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประถม แม้รัฐบาลที่ผ่านมานั้นจะพยายามปรับปรุงการศึกษา แต่ก็ยังไม่ใช่ระดับที่อยากให้เป็นส่วนบริษัทขนาดใหญ่ในไทยนั้นก็มีการฝึกอบรมแรงงานได้ดี รัฐจึงควรนำมาต่อยอดเพื่อไม่ให้จำกัดอยู่แต่ในบริษัทใหญ่ โดยที่ในหลายประเทศค่ะเอกชนนั้นก็ถือว่ามีส่วนสำคัญต่อการยกระดับการศึกษา เช่นการตั้งมหาวิทยาลัย ซึ่งการปฏิรูปการศึกษานี้ไม่ว่ารัฐหรือเอกชนก็ต้องเป็นผู้นำค่ะ